สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องใบงานมาตรากบนะคะ ที่เราดู วิดีโอไปนะคะ มันจะมีแต่บอใบไม้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ดูใบงานนะคะ ใบงานครูก็จะมีคำนะคะ มีคำให้นะคะ สังเกตดูแล้วก็ฝึกหัดอ่านนะคะ เพราะว่าแม่กบนี่ไม่ใช่มีบอใบไม้ตัวเดียว มันก็จะมีปอปลานะคะ มีพอสำเภามีพอพานฟอฟันเป็นตัวสะกด แต่ก็ออกเสียงเหมือนเป็นบอใบไม้นะคะ ก็คือมาตรากบนะคะ อันนี้นักเรียนก็ไปหัดอ่านดูนะคะ ใบงานคำนะคะ ต่อไป หน้าที่สองของเรานะคะ ก็จะเป็นคำคุณครูจะมีคำให้นะคะ ในกรอบเนี่ย นะคะ แล้วก็จะมีรูปภาพนะคะ นักเรียนก็ดูซิว่าภาพนี้มันคืออะไรนะคะ ภาพอะไรนักเรียนก็หาดูข้างบน อย่างตรงเนี้ย อันนี้เป็นอวัยวะภายในร่างกายของเรา นะคะเอาบอกไปเลย เดี๋ยวมองไม่รู้ว่าเป็นอะไร ตับนะคะ มันอยู่ตรงไหนอะนะคะ หามาใส่ อันนี้อะไรอะ อันนี้ตัวอะไร เป็นสัตว์มีพิษชนิดหนึ่ง นะคะ สังเกตดูนะคะ นี่ก็เติมคำ นะคะ ดูนะคะไม่ยากนะคะ ส่วนหน้าแผ่นที่สองนะคะ แผ่นที่สองคุณครูก็จะมีคำมาให้ นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนแต่งประโยค เวลานักเรียนแต่งประโยคนะลูก ดูด้วยนะลูก มันจะต้องมีคำที่จะเป็นประโยคได้นะคะ ต้องมีประธาน มีกริยา แล้วก็มีกรรมมารองรับด้วยนะคะ บางคนเขียนมาเฉยๆเลย อะไรอย่างเช่นคำว่าแคบ อะไรแคบมากๆ อย่างนี้ก็ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนแต่งประโยคก็อย่างเช่น อะไรคะ แม่น้ำสายนี้แคบมาก อย่างนี้นะคะ หรือว่ากระเป๋าของฉันแคบมาก อย่างนี้นะคะ มันต้องมีประธาน มีกริยา มีกรรมนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ